นะครับวันนี้อยู่กับผมครับ PETCHER เช่นเคยเกมที่มีชื่อว่า Little Nightmare นะครับกับสาวน้อยผู้น่ารักไม่ใช่สาวน้อยผู้น่ารักเลยน้องน้อนน่ะอ่า ก็ เล่นกันต่อเลยแล้วกันซึ่งตอนนี้ครับน้องกำลังโดนจับตัวโดยใครก็ไม่รู้ที่แขนยาวมากเลยโอ้ย โอ้ยเสียง เสียงดังข้างเดียวไม่ชอบมีเลยจริงๆ ตื่นแล้วลูกน้อง น้องไม่ตื่นนะครับกว่าจะตื่นก็ใช้เวลานานมาก เออ เออเออกระแทกกระแทก เออ เออเรียบร้อย ออกมา ทางนั้นไปได้หรือเปล่าอ่ะเออช่วยคนอื่นได้หรือเปล่านะ อึ๊บ อึ๊บ อืมเอ๊ะ เดี๋ยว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 อันนั้นคืออะไรอ่ะของขอลากขึ้นไปดูก่อนนะ ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแน่ๆน่าจะกดได้นะผมว่า โอ้ย ใช้เวลาพอสมควรเลยนะเนี่ย อืม ปั๊บโอเค หลังจากที่เราโดนจับเพราะว่าเราหิวนะฮะโลภมากนะหิวเลย ไม่ถึงว่ะ เราหิวแบบหิวแบบหิวจัดๆอย่างเงี้ย เราก็เดิน กับดักนะครับ รอเขาให้โอเค จุดไฟตรงนี้ เรียบร้อยถ้าเราถือไปด้วยได้ไหม จะโยนทิ้งไปเลยอ่ะ อือ น่าจะได้โอเค ทางนี้มันไปไม่ได้นะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่ง มันไม่มีสะพาน ก็เท่ากับว่าเราต้องไปทางนี้ทางนั้นล่ะถูกแล้ว หรืออาจจะเป็น สิ่งที่ผมไม่ได้คิดไว้ เลย คือข้างบนนี้ ถูกต้องไหม โอเค น่าจะใช่นะข้างบนนี้น่าจะขึ้นได้ไหม แล้วก็ขึ้นตรงท่อนี้ไป เอ ถ้าตรงนี้ไปไม่ได้แสดงว่าเราจะไปทางที่มันไปเมื่อกี้นี่เหรอ เฮ้ย ไม่ไหวนะ อ๋อโดดได้ โดดจับได้เออ อุ้ยประตู โอ้โหปิดอย่างไว ไปยังไงอะ อึบ อึบ ผมจะไปยังไงให้ทันประตูนะครับ อ๋อ รู้ละ มันเหวี่ยงได้ครับ เอาละ เราจะเหวี่ยงแบบ professional นี่ไง สอนแล้ววิธีการใช้สวิงแล้วก็กระโดดนะครับ เอาละ เราจะเป็นสไปเดอร์แมน ทาซานก็ได้ สไปเดอร์แมนก็ดี อึด อัจจ้า อ่า เกือบโดนหนีบตายแล้วละ โอเค ทางนี้ไปต่อนะครับ เพราะทางนี้ เอ๊ะ ผลักออกเหรอ เอาชิบหายแล้ว หรือปีนขึ้นตรงนี้ อ๋อ ข้างบน ไปต่อมันได้ก็ข้างบนสินะ โอเค โดดฝั่งนี้ อ่าจะเกือบตก เปิดไฟตรงนี้ จุดได้ไหม จุดเทียนตรงนี้ อ่า จุด save พอดี โอ้โห เสียงใครอยู่วะ เสียงใครอยู่วะ ไม่ใช่ ผมจะพูดถึงว่า อ่า เสียงไม้มันดังมากจนแบบ ไม่ควรที่จะเหยียบลงไปเลยจริงๆ โอ้ย เสียงมันเซอร์ราวเหลือเกิน อ่ะ มุดลงไปสิน้อง นั้นไม่เชื่อฟังอ่ะ อุ๊ย อ๋อ น่าจะต้อง อุ๊ย ทำไม อุ๊ย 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 ตาบอดด้วยนั่นน่ะ อุ๊ย เดี๋ยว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  เช็ด เช็ดมือเหรอ ตัด ตัดผ้า ปึ๊บ น่าจะไปได้เลยมั้ง ผมว่า ไอ้ไม้ ไอ้เวน ไอ้ ไปแล้วไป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 ปึ๊บปุ๊บปุ๊บ ปึ๊บ มุมมุมเสา หยุด ไม่มีไร ไม่มีไร ไปเลยแล้วเออ คันโยก โอเคไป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 กันไปกัน โอเคลุงเขาไปแล้วลุงเขาไปแล้วลุงเขาไปแล้ว แล้วก็จัดการ โอเค ลุงปิดประตูแล้ว แต่ครั้งแรกที่มันครั้งแรกที่มันมาเนี่ยคือมันเปิดประตูไว้อยู่ไม่ใช่เหรอ โอเค เอาละ ไปแล้วลูไปอยู่แล้วฟุ๊บกึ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 บโอเค โอเค โอเคโอเค อะไรวะเนี่ย น่ากลัวชิบหายอุ้ยอุ้ยโอ้โหอย่าบอกนะมีมือยาวมาแน่ๆ โอเครอดตาย มันต้องมีมือมันมือมันต้องแบบล้วงมา ล้วงท่อมาแน่ๆเลย ข้างหน้านี่มันอันตรายมากๆเลยอย่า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 นะอย่านะ โอเคโอ้ยรองเท้าเพียบเลย อุ้ย ทำไมรองเท้ามัน ดู แปลกประหลาด ยิ่งนี้ ปึ๊บ เดินได้ไหมเนี่ยกองรองเท้ามันแบบเหมือนมีอะไรอยู่ ซ่อนอยู่ในภายใน โอ้ โอ้ รีบเลย รู้สึกแบบไม่ดีไม่ดีต่อสุขภาพไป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  ไปไปดิขึ้นเออตัวอะไร โอ้โหโอ้โห ตัวอะไรวะนะ ตัวอะไรวะนะไปแล้ว เออจ้า ขอดูฝั่งนี้ก่อนโอ้ฝั่งนี้โคตรไกลเลย เออหมุนแบบวิ่งแบบเร็วๆก่อนจะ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  บูทจัมจึ๊บ จ้าจับจับมันมาแล้วมันมาแล้วลูกมาแล้วลูกนอนจะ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 อ่า เออ โคตรระทึก โอ้ my god น้ำนี่เหมือนเป็นกับดักหนูถ้าเราลอง ไปเหยียบมัน จะได้ไหมวะ ไม่น่าลองนะจะลองแล้วก็โอเคไม่เป็นไร ฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่าฝั่งนี้มีชีสนะ ไม่ใช่ชีสดิเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไม่ใช่ชีส เอ๊ะไม่อยู่แล้วมีคนมามีคนมาวิ่งขึ้นนี้เลย ไปแล้วไม่อยู่แล้วผมไม่อยู่แล้วแม่งเอ้ยเออชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้วเอาก้ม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 เงยเงยก้ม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 เงยเงยก้มก้มเงยเงยก้ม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 เงยเงยถังไปได้ อ้าอย่าเพิ่งมา เอออาจะจะปราจะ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 ปราปะปะปะไต่ไต่ไต่ขึ้นไต่ขึ้นทำไมวะมันเนี่ย อ้อ อ้อ ไปด้วยกันไปได้ไกลเหรอ ขอร้องล่ะ ไม่นะ ไปแล้วไม่อยู่แล้วเออจะ อ่ะ โอ้โห ไปแล้ววิ่งแล้วไม่อยู่แล้วจังหวะนี้ แม่งเอ้ย ไปมาแล้วมันมาแล้ว เออสไลด์จะปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้ววิ่งแล้วตื้อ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  แต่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  ซ่อน ซ่อนไว้ ไม่มีใครเห็น อาระปลอดภัยแน่ๆมันไม่มาตรงนี้แน่อ่ะอ่ะโอเค อ๋อ เอาว่ะ part นี้เดือด มันไม่มีตาจริงๆครับท่านผู้ชม อุ้ยจะโอ้โห มันตามแล้วโอเค ประตูเปิดพอดี ไปดูซิว่ามีอะไร เดินตามไป อุ๊ยอะไรเนี่ย โห โคตรน่ากลัวเลยพ่อหนุ่ม มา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  เออไปทางไหนเนี่ย ทางนี้เหรอ ประตูเปิดได้ปะ อืม อ่าประตูไปทางไหนนะข้างบนเหรอ อ่ะเลื่อนไปฝั่งไหนอะฝั่งนี้อะ อืมอึบอึบอึบ อึบ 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 อ้อ หรือว่า ตรงนี้ กึบ โอเค ห้องใต้บันไดเอ้ยไม่ใช่สิมันเหมือนแบบเป็นเอ่อ ใต้พื้นมากกว่า นี่ไงน้องแอบไปหลบตรงนี้เหรอ สวัสดีน้อง โอ้โหข้างบนมันอะไรวะน่ะ อะไรวะน่ะ ขอร้องแล้วนะ โอ้หุ่นเพียบอะไรเนี่ย คนไอ้มันอยู่นั่นอยู่นั่น จะปะอะจิอะจิ ตรงนี้มีอะไรเปล่า ฝั่งข้างหลังข้างล่าง ข้างหลังนี้ไม่มีอะไรปลอดภัย ตรงนี้มี มีของดี ไม่นะ คือถ้าผมปลดไปแล้วคือมันจะไม่ไม่ทะลุมาใช่ไหมโอเค ข้างบนมันเป็นตุ๊กตาแบบร้านขายตุ๊กตาอะไรเงี้ยเหรอ โอ้โห เอาไปทางไหน เอ่อ ขึ้นทางนี้เหรอโอเค อืมต้องรอให้เขาเล่นก่อนนะเออแต่เขาไม่มีเขา อ๋อนี่ไง ไปได้ไปได้ น้องชอบตุ๊กตาแบบนี้ อ๋อเราก็ล่อ พอเราล่อมาตรงนี้เสร็จปั๊บเราก็จะขึ้นข้างบนตรงนี้ โอเคเก็ตละ น้องชอบตุ๊กตาละโยนไปเลย สนใจหน่อยอ๋อโอเค เอาละอุ้ยเฮ้ยชิบหายแล้วขึ้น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 ก็จะจะ อ่ะ อ้าว ไอ้ตุ๊กตาไอ้ตุ๊กตาลิงเป็ดเอ้ย อยู่ตรงนั้นทำไมอ่ะโอ้โหเกือบแล้วเกือบแล้ว เอาละเอาละมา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  โอเคน้องเล่นตุ๊กตา ตุ๊กตาลิงมัน ดังแป๊บเดียวอะ โอเค ล่อมา เดี๋ยวเราก็เดินไปฝั่งนู้น อุ้ยจะปะเออจะเออลิงไอ้พวกนี้มัน ฉลาดไปแล้วไปแล้ว จึกจึกจึกจิบหายชิบชิบหายฮึฮึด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  อึดฮึด ฮ่อ โห ข้างล่างมีโอเคชิบหายแล้วรู้เรื่องเลยเปิดไฟ เอ๊ะ ไม่มีคนตามมาใช่ไหมว้าย โอเค มาไวเหมือนกันนี่เราอะโอ้นี่ประตูทางออก มาไวเหมือนกัน ไปแล้วมาอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ย ใครจะอยู่ก็อยู่กูไม่อยู่แล้ว จังหวะ ถ้าเราเดินตรงผมมันจะไม่มีเสียง อีแอดอีแอด โอ้โห เสียงดังจัด ประสาทเสียสิมึง ปั๊บ เอออย่างนั้นแหละเออ เออ ไปได้แล้วไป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  ไปสักที ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอออย่างนั้นแหละ ตายไป อย่าเดินชนนะเดินชนแล้วเจ็บหูนะบอกไว้ก่อน โอ้เอออย่างนั้นแหละ ไปเถอะ หรือว่าเราใช้จังหวะนี้ในการจิบรองเท้ามาหนึ่งข้างแล้วก็เดิน ย่องมานี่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  อึ๊บ ไปแล้วกูไม่อยู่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  โอเค ไปเถอะไปเถอะ หนังสือเพียบเลยวะเนี่ย โอเค เซฟแล้ว โอ้โห คุณ ก็เกิน เอ๊ะมันไปไหนเนี่ย ข้างบนเหรอ อืม ขึ้นไป อึ๊บเออไม่ได้ ขึ้นตรงนี้ ใช่ไหม น่าจะปีนขึ้นไปข้างบนนะครับตรงนี้ เปียโนใครวะเนี่ย วางไว้อยู่เนี่ย เปิดไฟสิ เราจะได้สว่างสว่างหน่อย ขึ้น ข้างบนก็ขึ้นได้ไง ใช่ไหม ไม่น่าได้ โอเค เปียโนตรงนี้ โดด โอเค อึ๊บอ้าตก ตาย <laughs> เมื่อกี้น้องฝันไปผมไม่ได้ทำตายโถ โอ้ ไอเกมนี้มันน่ากลัวใช่ย่อยนะเนี่ย ขึ้นไปสิ ไม่ตรงจุดก็ขึ้นไม่ได้อีกไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหหนังสือตกเพียบเลย ลุงแขนยาวกับหู อุ๊ยโอ้ อึ๊บอ่าขึ้นไป ชั้นหนังสือที่โคตรสูงเลย โอ้ยทำไมมันเอียง เฮ้ย อาจารย์ อาจารย์ โอ้ย อะไรวะเนี่ย ต้องเดินตามไปแน่ๆเลย หนังสือ โอ้ทำไมเสียงมันดังอย่างนี้ ตรงนี้ไปไม่ได้ฮะ ตรงนี้จะขึ้นได้นะ โอเค โอ้ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้วะ เสียงผมแบบไม่กล้าพูดดังเลยกลัวมันได้ยิน <laughs> แต่ความจริงมันไม่ใช่หรอก ไม่นะ ไอ้ อย่าตกนะ โอเค ถ้าตกที่ผมเล่นใหม่แน่ๆเลย จะปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บโอเค อึ๊บ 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 อึ๊บโอเคไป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 กันไปกัน โอเคไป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  อึ๊บอ่า มันมาตามหาอะไรวะหนังสือสูตรหรืออะไรเนี่ย ชื่อคันโยก มีคันโยกไว้ทำอะไรวะ คันโยกเหรอ่ะ คันโยกไว้ทำอะไร ตรงนี้เหมือนไม่ใช่ทางไปต่อ คันโยกตรงนี้อันนี้คือตรงไหน หรือว่าจะเป็นตรงนี้วะเฮ้ย ยังไงทางขึ้น นี่ขึ้นไป ปึ๊บปึ๊บมืดชิบหายเลย ไอ้ตรงนี้มีกล่องกล่องเพลงดีวะ เอาหยิบมาสิ อืมไม่ใช่แล้วตรงไหนอะ ตรงไหนคือทางไปต่อเหรอครับ เอ๊ มันไปยังไงอะตรงเนี้ย ผมทำอะไรผิดหรือเปล่าวะ หรือผมต้องรี checkpoint ใหม่ปะ เออ เป็นไม่ได้ว่าผมมัน bug อะ เอ้ามันก็อยู่ที่เดิมเนี่ย <laughs> แย่แล้ว เอ๊ะ ผมว่ามันต้องเป็นอ่าโทรทัศน์แน่ๆเลยแล้วเรียกไอ้หมอนั่นมาที่นี่ใช่ แต่คือเมื่อกี้ผมหาไอ้กล่องนี้ไม่เจอเว้ยอ่าน่าจะปาโดนได้ตรงเนี้ย ไม่ ผมว่าต้องใช่แน่ๆปุ่มนี้มันกดได้ ใช่แล้วชิบหายแล้วปุ๊บปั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 ๊บ มาแน่ มาแน่ นี่ไงมาแล้ว เรียกมันมาเปิดประตูให้ไง หาสิไปปิดสิ โอ้แต่ อือหือ ชิบหายแล้ว อย่าเพิ่งปิดนะ โอเค โอ้โห แล้วคันโยกแม่งอยู่ตรงแขนมันพอดีเลยอะ มึงรู้ได้ไง มึง มึงมึงรู้ได้ยังไง มึงรู้ได้ไงว่ากูอยู่ตรงนี้ ไอ้เปรตเอ้ย นี่ทำเสียงเงียบๆกะว่ามึงไม่ได้ยินแล้วนะเนี่ยอย่าเพิ่งตก เอาลงไว้ก่อน คันโยกอยู่ไหนคันโยกไว้หน้าประตูก่อนเลย เอาไว้นี้เออ มา ไปเรียกมันกัน เรียกมันมา เรียกมันไม่ใช่ตรง สวิต เออเออเออไกลไป เออไม่ถึงอีก นี่มันต้องอย่างนี้ อืม ยังไงเนี่ย ไม่ใช่ โอ้โห หมุนให้ถูกทางโอเค เรียบร้อยมา ยืนรอหมอบรอด้วยเผื่อมันได้ยิน มันต้องมาแน่ๆ เปิดประตูมา ตื่นเรียบร้อย ตึ๊ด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  ได้ยินกูเหรอ ถ้าเราวิ่งไปมันจะได้ปะวะ แม่งเข้าไปก่อนโอเค ใครจะอยู่ก็อยู่ไม่อยู่เลยเหี้ย ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วใครจะอยู่ก็อยู่ผมไม่อยู่ โอ้โหตรงนี้เอง ไปเลย ไม่นะ ใครจะอยู่ก็อยู่แต่กูไม่อยู่แล้วไปแล้วลุยตุ๊ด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 จ้าจ้าจ้าอ๋อ อ๋อ โอเค โอ้ไอ้น้ำ ไอ้น้ำแบบนี้ มันต้องลากออกมา ทำไมเสียงมันดับอย่างนี้ เราจะหาที่ปลอดภัยและปิด part กันก่อนครับ โอ้ย อึบ ขึ้นโอเค ได้ไหมไม่ได้มันเป็นทางตรง อึบ เสียงมันหายไปไหนวะ โอ้ยโอ้ยเสียงหายโอ้ยเกมบั๊ก โอเค โอ้ย โอเค เหมือนจะปลอดภัยเออแต่ต้องใช้อีก เพื่อเปิดประตู โอ้ย เสียงงิ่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 งจากเกมนี่มันเงียบขนาดจนแบบ เสียงมันแบบแบบอะไรยังไงวะ แบบว่ามีเสียงเหมือนแมลงอะตอนนี้วิ่งวิ่งวิ่งในหูตลอดเวลา เหมือนเราเล่นเกมแบบคนหูหนวกอะตอนเนี้ย เกมมันบั๊กอะมันต้องหาวิธีแก้เสียงก่อนนะเกมเนี้ยกระโดดเปิดประตู โอเค เฮ้ย หาที่ save เลย รอดตาย อึ๊บ โอเค save ละ เอาละครับก็สวัสดสวัสดีเลยก็ part นี้ก็ต้องขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะครับเพราะมันเจออะไรกับแบบ น่ากลัวมันเยอะนะ part นี้ต้องพูดเลยว่าเป็นอะไรที่หลอนดีจริงๆแล้วก็ดูตื่นเต้นตลอดเวลาดีครับโอเคสำหรับ part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ เสาร์อาทิตย์หน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ